กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของบทสัมภาษณ์ของน้อง LISA BLACKPINK ละกันนะครับผม โดยมีหัวข้อดังนี้นะฮะ ชวนอ่านบทสัมภาษณ์และทัศนคติดีๆของ LISA BLACKPINK ในนิตยสาร ELLE KOREA ฉันไม่ได้คิดว่าทุกคนต้องมารักฉัน ฉันเลยมักจะโฟกัสกับคอมเมนต์ด้านบวกมากกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมินคนอื่นๆไปเลยนะคะ บางครั้งวงเล็บคอมเมนต์ด้านลบ ก็อาจกลายเป็นคำแนะนำให้ฉันในบางอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้ อันนี้คือส่วนหนึ่งจากบทสัมภาษณ์ของลิซ่านะฮะ คุณได้ถ่ายกับดอกไม้เยอะเลย ลิซ่าตอบว่าในชีวิตของฉัน ฉันไม่เคยเห็นดอกไม้หลายชนิดแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ตอนได้ยินว่าจะมีดอกไม้เยอะ ฉันก็ตั้งตารอตั้งแต่เช้า การถ่ายทำก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิดค่ะ BLACKPINK เป็นหนึ่งในไม่กี่วงของ K-ป๊อป ที่ขึ้นปกนิตยสารแฟชั่นต่างประเทศ แฟชั่นสำหรับลิซ่าคืออะไร ลิซ่าตอบว่า เป็นสิ่งที่สนุกค่ะ มีสิ่งใหม่ๆออกมาตลอด และบางครั้งก็ยากที่จะตามให้ทัน และฉันสงสัยว่าฉันจะสามารถดึงออกมาได้ยังไง และฉันสงสัยว่าฉันจะสามารถดึงมันออกมาได้ยังไง แต่ฉันคิดว่านี่เป็นเหตุผลที่มันสนุก ฉันอยากที่จะรู้มากขึ้นในตอนนี้และตลอดไปค่ะ คุณเต้นมาตั้งแต่เด็ก รูปจากเพื่อนตอนเด็กของคุณ ส่วนใหญ่ถ่ายกับเพื่อนในทีมเต้นของคุณเหรอ ลิซ่าตอบว่า แม่ของฉันบอกว่าฉันได้เอาไมโครโฟนมาตั้งเองตั้งแต่เด็ก และทำเป็นเต้นตอนร้องเพลงค่ะ ความทรงจำแรกของฉันคือวันที่ไปโรงเรียนเต้นครั้งแรก และฉันใส่กระโปรงและทุกคนก็เหยียดขาออก และเคลื่อนไหวไปรอบๆ ฉันจำได้ว่าฉันเก้ๆกังๆอยู่คนเดียวค่ะ คลิปเต้นที่โพสต์ในลิฟฟิล์มของคุณในฐานะนักเต้นหลักของ BLACKPINK ก็ได้รับการตอบรับที่ดีเช่นกัน ลิซ่าตอบว่า สำหรับฉันการเต้นคือการตอบสนองของร่างกายโดยไม่คิดอะไรค่ะ ฉันชอบและสนุกกับมันมากๆ ตอนไหนก็ตามที่ได้ยินเพลง ฉันก็ขยับตัวไปเองโดยไม่รู้ตัวค่ะ แม้แต่ระหว่างการถ่ายวันนี้คุณก็ขยับตามจังหวะตอนที่มาโอกาส มีเพลงที่ดีหลายๆเพลงเลยนะฮะ ตอนเด็กคุณชอบอะไรอีกนอกจากการเต้น ลิซ่าตอบว่า ฉันดูบาร์บี้เยอะเลยค่ะ ชอบเพลงที่เจ้าหญิงบาร์บี้ร้องในการ์ตูนมาก จนเต้นและร้องเพลงทุกวันเลย ฉันรักมันมากจนรู้ทุกเพลงในตอนก่อนๆด้วยค่ะ คุณก็เลยชอบดนตรีตั้งแต่นั้นมา มีหลายคนพูดกับฉันว่า เธอมีแฟนต่างประเทศเยอะมาก เธอมีชื่อเสียงมากในประเทศไทย ลิซ่าตอบว่า ใครเหรอคะ บวกกับหัวเราะ มีคนมากมายที่ชอบเรา และฉันรู้สึกมีความสุขมากกว่า การตระหนักถึงความนิยม เมื่อปีที่แล้วพวกเราเริ่ม World Tour ที่กรุงเทพ และได้เที่ยวเมืองไทยหลายครั้ง ฉันมีความสุขที่ผู้คนมากมายมาดู BLACKPINK ทุกครั้งที่เราไป คุณพูดได้สี่ภาษาตั้งแต่ภาษาอังกฤษจนถึงภาษาญี่ปุ่น หมายความว่าทุกที่ที่คุณไปมีหลายสิ่งที่เข้าใจ LISA ตอบว่า ไม่ใช่ทุกภาษาที่สมบูรณ์แบบค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ฉันคุยกับเพื่อนที่พูดได้สามภาษา ตอนคุยและไม่มีคำที่แน่นอน ฉันทั้งใช้ภาษาไทย อังกฤษ และเกาหลีสลับกัน ฉันมีความสุขเพราะรู้สึกว่าสามารถแสดงความรู้สึกได้ดี ฉันคิดว่านี่อาจเป็นประโยชน์เหมือนกันค่ะ ในบรรดาดาราที่เดบิวต์ในเกาหลี คุณมีผู้ติดตามอินสตาแกรมมากที่สุด คือ ยี่สิบแปด ล้านกว่าคน ฉันคิดว่าคุณอาจรู้สึกกดดันนิดหน่อยตอนอัพรูปภาพ LISA ตอบว่า บางครั้งก็รู้สึกว่าฉันต้องโพสต์รูปที่ perfect แทนที่จะพยายามแสดงสิ่งที่เจาะจง ฉันกำลังใช้ เอส เอ็น เอส เพื่อแบ่งปันชีวิตของฉัน ฉันอัพรูปแมวหลายรูป แมวคือความสุขของฉันค่ะ บางครั้งเมื่อแมวร้องและทำตัวน่ารักน่ารัก ความเครียดของฉันก็หายไปหมดเลย ได้ยินมาว่าคุณปรากฏตัวใน mentor ใน Survival ของจีน LISA ตอบว่า ตอนแรกฉันกังวลเรื่องเป็น mentor มานานกว่า สาม ปี ตั้งแต่เดบิวต์แล้วค่ะ แต่ว่านี่เป็นงานแรกของฉัน ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ฉันอยากแบ่งปันสิ่งที่เรียนรู้และให้ความช่วยเหลือมาก เท่าที่ทำได้ ฉันเองก็ยังรอคอยดูฉันในการเป็น mentor คำแนะนำอะไรที่ช่วยคุณก่อนการเดบิวต์ LISA ได้ตอบว่า การไม่อยู่คนเดียวค่ะ การอยู่กับคนหลายคนเป็นความช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฉันได้พูดคุยกับ member ที่มีความฝันเดียวกัน และผ่านสถานการณ์เดียวกัน ขอบคุณ member ฉันคิดว่าที่ฉันก้าวต่อมาได้นะ ฉันยังคิดถึงความรู้สึกที่มีในตอนนั้นอยู่เลยค่ะ คุณเริ่มเป็น trainee ในต่างถิ่นตั้งแต่เด็ก ฉันบอกได้เลยว่าคุณกล้าหาญจริงๆ มีช่วงเวลาไหนที่คุณพยายามอย่างหนักไหม LISA ได้ตอบกลับว่า ฉันทำงานหนักจริงๆค่ะ ตอนที่เราจะเดบิวต์เราสนุกมาก ก่อนที่เราจะเดบิวต์เราสนุกมากกว่าเวลาที่ยากลำบากค่ะ มันไม่เครียดและฝึกหนักเสมอไปค่ะ เราเล่นซนกันเก่งและเหนือสิ่งอื่นใด ฉันมีความสุขเพราะฉันสามารถมีสมาธิกับสิ่งที่ฉันชอบ ฉันคิดว่าเราสนุกกันมากเลยค่ะ คุณยังประหม่าอยู่ไหมตอนแสดงเวทีใหญ่ๆ LISA ได้ตอบกลับว่า ตื่นเต้นมากๆก่อนที่จะมาที่กองถ่ายในวันนี้เหมือนกันค่ะ ฮ่าฮ่าตอนที่ตื่นเต้นพอฉันเห็น member ฉันรู้สึกมีพลังค่ะ ฉันตื่นเต้นมากก่อนขึ้นเวทีที่โคเชล่า แต่พอเราพูดไปกันเถอะด้วยกัน ฉันรู้สึกมีพลังมากเลยค่ะ บางครั้งฉันก็ไม่รู้ว่าพลังนั้นมันมาจากไหน คนที่คุณอยู่ด้วยนั้นสำคัญ LISA ได้ตอบกลับว่า ใช่ค่ะ การทำงานเป็นทีมนั้นสำคัญมาก ใน BLACKPINK คุณถูกเรียกว่า Happy Virus พลังงานพวกนั้นมาจากไหน LISA ได้ตอบกลับว่า พวกเราสี่คนมีบุคลิกที่สดใสค่ะ ฉันชอบเล่นมากกว่าพวกพี่ๆ ฉันอยากที่จะมีวันที่สนุกและมีความสุขกับทุกคน ถึงแม้จะอยู่คนเดียว ฉันก็คิดว่าอยากทำอะไรสนุกสนุกทำอย่างไรดีนะ ตลอดเวลา อยากพูดอะไรกับผู้หญิงที่ชอบคุณ และได้รับอิทธิพลจากคำพูดของคุณ ลิซ่าได้ตอบกลับว่า ฉันใฝ่ฝันที่จะเป็นนักร้องตั้งแต่เด็ก ฉันมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ บางคนบอกว่าไม่มีทางเป็นจริง และไร้สาระ แต่คุณสามารถมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะ ไม่สำคัญเลยว่าใครจะพูดว่าอะไร ถ้ามีสิ่งที่คุณอยากทำ อย่ามัวแต่สนใจสายตาของคนอื่น แต่แค่ไว้ใจตัวเองค่ะ มันจะดีถ้ามีผลลัพธ์ที่ดี แม้ว่าจะไม่ผ่านนะคะ มันก็ดีกว่าพลาดกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนั้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะไม่สนใจสายตาคนอื่น คุณมีความคิดเห็นอย่างไร ลิซ่าได้ตอบกลับว่า ฉันก็ไม่คิดว่าทุกคนไม่ควรรักฉันนะคะ ฉันแคร์พวกเรื่องราวดีๆมากกว่า แต่ไม่ใช่ว่าฉันไม่สนใจนะคะ เพราะคำตอบเหล่านั้นสามารถเป็นคำแนะนำให้กับฉันเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันพลาดไปค่ะ ตัวอย่างเช่น ฉันคิดว่าฉันกำลังรับประทานอาหารเงียบๆ แต่กลายเป็นว่าฉันกินข้าวเสียงดัง และคนที่อยู่ข้างๆฉันบอกฉันว่าฉันกำลังทำอย่างนั้น มันเป็นคำเปรียบเทียบที่แปลกใช่ไหมล่ะคะ ฮ่าฮ่า นั่นเป็นการเปรียบเทียบที่ดีนะ บอกความปรารถนาห้าประการด้วยความหวังที่ว่าทุกสิ่งจะเป็นจริง ลิซ่าได้ตอบกลับว่า ห้าเลยเหรอคะ ปกติคนมักจะขอสามข้อนะ ฮ่าฮ่า อย่างแรกเลยเรื่องสุขภาพ ฉันหวังว่าคนที่ฉันรักจะมีสุขภาพที่ดี หวังว่าฉันจะได้พบสิ่งใหม่ในอนาคต และมีความสุขกับผู้คนที่ฉันอยู่ด้วยตอนนี้ไปนานๆ และฉันไม่คิดว่าฉันขอถึงห้าข้อได้นะ ไม่ใช่ว่าตอนนี้คุณมีความสุขเหรอ ลิซ่าตอบกลับว่าก็อาจจะนะคะ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า อยากให้เด็ก Gen Y Gen Z มีทัศนคติที่ดีแบบน้องลิซ่ากันทุกคน คิดดีมากจริงๆ รักจังเลย ความคิดเห็นที่สองนะฮะ เพราะความคิดบวกมองโลกในแง่ดีของลิซ่า ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร ลิซ่าก็ยังสดใสได้เสมอ นอกจากหน้าตารูปร่างความสามารถแล้ว ก็ทัศนคติกับนิสัยนี่แหละ ที่ทำให้หลงรัก ชอบทุกอย่างที่เป็นลิซ่าจริงๆ ความคิดเห็นที่สามนะครับผม เราอ่านแล้วน้ำตาคลอเลยอะทำให้รู้สึกมีกำลังใจ และรู้สึกเสียดายที่ตัวเราเองไม่ได้ทำในสิ่งที่คิด เพราะความกล้าไม่พอ ลิซ่าเก่งมากนะที่ทำตามความฝันและมองโลกในแง่บวก ขอให้ลิซ่ามีความสุขมากๆนะ ความพยายามอย่างเต็มที่จะเป็นพลังบวกให้ลูกสาวทั้งสี่คนอย่างแน่นอน ความคิดเห็นที่สี่นะครับผม น้องทัศนคติดีมากๆ เรื่องมุมมองกับ hate comment นี่สำคัญนะ ในฐานะไอดอลที่มีชื่อเสียง การเข้าใจธรรมชาติของแอนตี้ และการหาแง่ดีในสิ่งที่แย่ๆ เปลี่ยนเอาพลังลบจากภายนอกมาสร้างเป็นพลังบวกกับตัวเอง เด็กๆแม้กระทั่งผู้ใหญ่หลายๆคนควรเอาเป็นแบบอย่าง ทัศนคติแบบนี้จะทำให้เรามีความสุขได้ในเวลาที่ยากลำบาก การถูกวิจารณ์ในแง่ลบในบางครั้ง ถ้าเราเปิดใจรับฟังด้วยใจที่เป็นกลาง เราอาจมองเห็นจุดที่เราสามารถพัฒนาหรือแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองได้ ส่วนคำวิจารณ์ที่ไม่ make sense ก็โยนทิ้งไป อย่าเก็บเอามาให้ทุกข์ใจ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากดูเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ